สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ทำงานกลางคืน หาเงินไปใช้ไปจ่ายไปเจ้าของล่ะ บาดนี้ เจ้าของนี่เคยได้ลูกเด้ เคยได้ลูกแล้วก็เลิกกัน ก็ไปหาเฮ็ดงานธรรมดา มันก็บ่มี มันบ่พอรายจ่าย ก็เลยไปเฮ็ดงานกลางคืน ไปเป็นนักร้องอยู่ในผับเด้ บัดนี้ก็มีผู้บ่าวมามัก แต่ว่าอันนี้บ่แม่นฝรั่ง เป็นชาวแบบ เป็นชาวไต้หวันแหม มามักเจ้าของ ก็ไต้หวันมานี่ มาติดใจ ไต้หวันเลยอาสาแบบว่ารับเลี้ยงดู ฉันจะดูแลเธอ แต่ว่าให้เธอออกจากงานเด้ กะ เอา กะเสนอมา สิให้ฉันส่ำใด ให้ฉันพอใจ ฉันก็ออกได้ ฉันก็บ่เฮ็ดก็ได้งาน กะน้องก็บ่ได้เว้าให้ข้อยฟังแหมว่าให้เท่าใดแหม กะคือโอเค ไต้หวันก็ให้เงินมา บาดนี้ก็มาหมั้นกัน ทันได้แต่ง พื้นเพน้อง พ่อกับแม่เลิกกัน พ่อก็ไปเอาเมียใหม่ แม่ก็ไปเอาเมียใหม่ บัดนี้ลูกนี่ เป็นแม่ย่าเลี้ยงแหม ของผัวเก่านี่แหม ย่าเอาไปเลี้ยง เขาเอาไปแต่ใด เพราะแต่กี้แม่น้องก็บ่เอา แม่น้องนี่เป็นคนมักแต่งตัว เป็นแบบว่า น้องว่าผู้เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่า ลาว 60 กว่าแล้วเด้ยาย แต่ว่าลาวมักแต่งตัวว่าซั่น พ่อนี่ก็คือกัน พ่อนี่ก็มักแบบว่าไปหากินเหล้ากินหยัง ไปแบบว่าไปเล่นกงเล่นไก่ พ่อก็มักจั่งซี้ พอเจ้าของนี่ ตอนมาหมั้นนี่ก็คือเอาผู้เฒ่า เอาพ่อเอาหยังมาจั่งซี้เนาะ ก็ทุกคนก็รู้ว่า เออ ได้ผัวรวย ได้ผัวมีเงินก็โอเค ก็ดีใจนำ บาดนี้พอเจ้าของไปอยู่จั่งซั้นบัดนี้ แม่ย่าน่ะก็รู้ว่าเจ้าของ แต่กี้น้องก็โดนๆ ก็ให้ แบบบ่แม่นว่าโดนๆ ดอก แบบว่าให้ลูกน่ะแหม ให้เดือนละ 2,000 ให้ส่งให้เดือนละ 2,000 2,000 ให้แม่ก็ให้แหน่บ่ให้แหน่ น้องว่าจั่งซี้เลย เพราะว่าน้องก็บ่ค่อย บ่ได้อิหยัง แต่ว่าลูกนี่เดือนละ 2,000 นี่บ่ขาด แม่ยามมีก็ให้ ยามบ่มีก็บ่ได้ให้จั่งซี้ ตอนที่เขามาหมั้นน่ะ เขาก็ให้เงินแม่ไปอยู่เด้ ให้แม่ให้พ่อน้อง แต่ว่าน้องก็บ่ว่าให้จักบาท น้องข้อยก็เลยบ่สอด บาดนี้พอแม่ย่าน่ะรู้ว่าน้องมาได้ผัวไต้หวันคนมีเงิน แม่ย่าก็โทรหาน้องว่า มึงให้ลูกมึงน่ะเดือนละ 2,000 มันบ่พอใช้ดอก เพราะว่าตอนนี้ลูกก็ 4 ปีกว่าได้เข้าอนุบาลแล้ว มึงต้องให้หลายกว่านี้ อ่ะ เอ้า น้องก็ว่า ตอนแรกน้องก็ว่าอยู่ว่าก็การพ่อมันบ่ซ่อยติว่า พ่อก็ให้คือกัน ลูกชายลาวก็ให้เดือนละ 2,000 คือกัน มันก็เป็นแค่ 4,000 มันก็บ่พอ คันเว้าเรื่องบ่พอ มันบ่พอแท้เด็กน้อย น้องก็เลยว่า เอ้า เพิ่มให้อีก เพิ่มให้ลูกอีก 3,000 เป็นเดือนละ 5,000 เพราะว่ามันให้ 2,000 เป็น 7,000 หวังว่าย่าสิพอ บาดนี้มันบ่แม่นแต่ส่ำนั้นหมู่เจ้า แม่บัดนี้ ว่าลูกเจ้าของมาได้ผัวนี่ดี บัดนี้น้องไปอยู่นำผู้ชายอยู่เมืองนอกเด้ แต่กี้บ่เคยให้แม่บัดนี้ ให้แหน่บ่ให้แหน่ที่ว่า บัดนี้แม่เอา แม่ก็ว่า มึงเอามาให้กูเดือนละ 5,000 น้องก็ให้แม่ 5,000 พ่อเห็นแม่ได้บัดนี้ พ่อก็เอา พ่อก็เอา 5,000 ลูกก็เอา 5,000 ก็เป็น 15,000 ใช้อยู่จั่งซั้นได้สาม พอนั้นมาบัดนี้ย่าก็เริ่มโทรบัดนี้ว่าลูกป่วย ลูกนั่นลูกนี่ 5,000 น่ะมึงให้กูให้บ่พอดอก มึงต้องให้เพิ่มอีก ลูกมึงก็กินหลาย มันไปโรงเรียนมันก็ซื้อ แพมเพิร์สก็ต้องเอาไป ขนมมันก็ต้องเอาซื้อให้มัน เลิกเรียนมาลูกมึงก็ซื้อเอาของเล่นเอานั่นเอานี่ ขนมนมเนยมันขอเงินเป็น รถไอติมแล่นผ่านมันก็ลัด มันก็ไปแล่นลัด มันก็นั่นก็ต้องซื้อให้ เสื้อผงเสื้อผ้า ค่ากิจกรรมนั่นนี่ ว่าจั่งซี้เนาะ เอา ก็ให้เพิ่มไปอีก 2,000 ก็ได้เป็น 7,000 บาดนี้มาอีก ก็ว่ามันบ่ได้แล้วเด้ เดี๋ยวเขาก็มาให้ลำ แล้วก็ว่าลูกนี่ก็ต้องเอาไปเรียนในเมือง เดี๋ยวมันก็มีค่าลำ ค่าแต่งหน้าเด็กน้อยอนุบาลเนาะ ก็ต้องเอาไป ว่าเอาไปเรียนในเมือง เอาเรียนอยู่นี่บ่คือดอกนำบ้านเฮา เอาเขาไปเรียนในโตจังหวัด เสียค่ารถรับส่ง เสียค่านี่ ก็เลยว่าแม่ แม่สิเอาเท่าใด เอาเว้ามาบัดนี้ให้มันแล้ว อย่ามาขึ้นอีกจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นว่าเดือนหนึ่ง 2 เดือนมาขึ้นขอเพิ่ม ขอเพิ่ม สิเอากันจั่งใด อ้าว ทุกอย่างว่าไปเอาใบเสร็จมา แม่ก็นั่นเด้ บาดนี้ก็ว่าเจ้าของอะนะ เจ้าของก็ต้องแบบว่า มีการว่ายามไปให้หลานจั่งซี้แหม ก็ต้องเอาไปจ่ายค่าครูพี่เลี้ยงนั่นนี่ เรียนพิเศษนั่นนี่ เว้ามาอีก ขอแบบว่า เว้าแบบว่าบ่ให้ขออีกเลยว่า เพิ่นขอ 10,000 หนูให้ไปเลย หนูให้ไปเลยว่า บ่ต้องมาเว้า บ่ต้องมาขออีก หนูให้ไปเลยเดือนละ 13,000 ว่าซั่น ขอ 10,000 หนูให้อีกเพิ่ม 3,000 บาดนี้ก็อยู่เว้ย ว่าพ่อมันให้อีก 2,000 ก็เป็น 15,000 ว่าซั่น บาดนี้ก็ พ่อแม่หนูเนี่ย บาดนี้ คืออั่น เฮือนอัน ย่ากับยายนี่บ่ไกลกัน แม่รู้ว่าทางนี้ให้ทางย่าหลาย มึงคือให้มันหลายแท้ เจ้าของก็ต้องได้อีกเด้บาดนี้ เจ้าของก็ต้องได้อีก มึงก็ต้องมาเพิ่มให้กูอีกเลย ว่าซั่น มึงให้กู 5,000 นี่มึงสิพอหยัง เอามาให้กูเลย เอามา ต้องมาให้กู 7,000 แม่ได้ 7,000 พ่อก็ได้ 7,000 น้องว่า โอ้ย นายอีหลี ผู้นี้ได้ ผู้นี้ก็ต้องได้ บาดนี้ มันบ่จบส่ำนั้นเด้ยาย บักผัวนี่รู้ว่าหนูไปได้ผัวดี ได้เงินหลาย บักผัวเก่านี่ 2,000 น่ะมันบ่ให้เด้บาดนี้ แทนที่ว่าแม่ย่าสิได้เดือนละหมื่น สิได้เดือนละ 15,000 เลี้ยงหลาน บ่ให้ มันก็บอกให้มาเก็บกับหนู เป็นหนูก็เลยต้องส่งลูก 15,000 ขนาดภาษาว่าลูกหนู 4 ปี 5 ปี หนูต้องส่งละ 15,000 ให้ลาวมื้อละ 500 เพราะลาวบอกว่าลาวเลี้ยงหลานลาวยาก ลาวบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง ป๊าด ส่วนหนูนี่ประหยัดคักหนูต้องมาให้พ่อให้แม่พ่อ7,000แม่7,000ให้ย่า15,000หนูสิเอาเงินไสมาเก็บหนูก็บ่กล้าขอเขาหลายว่าซั่นหนูก็จั่งว่าโอ๊ยห่าเขาเบื่อหนูเขาถิ้มหนูหนูสิเอาไสมาว่าซั่นน้องเลยว่าหนูสิเฮ็ดจั่งใดดีฮึซั้นยายช่วยหนูแหน่ช่วยหนูคิดแหน่บาดนี้ข้อยเลยว่าจั่งซี้เอาจั่งซี้บ่ล่ะว่าซั้นโตไปเอาหลานมาโตบอกเลยว่าแม่หนูสิเลี้ยงเอาลูกหนูหนูสิเอามาอยู่เมืองนอกนำบ่ซั้นก็เอามาให้ยายเลี้ยงซะข้อยว่าจั่งซี้คันมันสมมุติว่ามันเอกสารอิหยังมันยากเอามาให้แม่โตเลี้ยงแม่โตเฮ็ดหยังบ่มันว่าแม่มันบ่ได้เฮ็ดหยังเออน้องคนนี้ว่าแม่หนูบ่ได้เฮ็ดหยังยายเออเอามาให้แม่โตเลี้ยงโตก็ตัดทางย่าไปเลยบาดนี้เอาหมู่เจ้าว่าแม่นคือข้อยบ่โตสิตัดออกจาก15,000โตทันสิโตนั่น15,000น่ะโตเอามาให้แม่โตก็เพิ่มให้เลาอีกอะมาให้เลาเป็น15,000ก็ได้นี่เลาเลี้ยงหลานนี่เออก็สิบ่ได้ไปให้ทางย่าเพราะว่าจั่งใดก็แม่เราแหมให้เพิ่นไปเว้ากันตกลงกันเลยว่าคันจั่งซี้แล้วข้อยบ่ไหวแล้วว่าซั้นคันข้อยสิเซาส่งซั้นข้อยสิเอาลูกข้อยมาว่าซั้นข้อยก็สิเซาส่งเอามาให้แม่ข้อยเลี้ยงข้อยบ่อันนี้แล้วไปเว้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเด้อว่าซั้นไปแก้ข้อนี้ก่อนถ้าได้จั่งใดก็จั่งมาถามหรือหมู่เจ้าท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ข้อยหมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่เอามาให้แม่เราเลี้ยงดีกว่าเพราะว่าแม่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเออแม่ก็อยู่ซื่อๆแหมบ่ได้มีเวียกมีเต้าอิหยังแหมอยู่ซื่อๆแต่งตัวตามประสาเลาอยู่นำบ้านเอามาให้แม่มาให้พ่อโตเลี้ยงโตก็ยุติเลย15,000น่ะเนาะหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดจ้ะเอาฝากแสดงความคิดเห็นให้น้องเบิ่งแหน่เด้อผู้ใดคิดคือข้อยก็คอมเมนต์มาหรือผู้ใดว่าเอาย่าเพิ่นเลี้ยงมาก็ให้ย่าเพิ่นเลี้ยงคือเก่าล่ะแต่ว่ามันรายจ่ายหลายมันบ่ไหวแหมมันเกินอยู่เดะ7,000 7,000แล้วก็15,000แล้วเจ้าของมันสิบ่มีเงินเก็บ14,000กับ15,000เกือบ30,000แล้วเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งเอาแล้วเราไปอยู่นำเขานั่นบ่รู้ว่าเขาสิทิ้งเขาสิหยังมื้อใดแหมนั่นล่ะมันสิเป็นปัญหาในอนาคตอยู่เดะเอาจ้ะคอมเมนต์มาเด้อขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี